กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่ สามร้อยแปดสิบห้า ค่ะ ประจำเย็นวันพฤหัสบดีที่ สาม เดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดวันนี้มี ยี่สิบ รายการค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่ สองร้อย บาทจ้ะ หนึ่งองค์ สองร้อย บาท สององค์ สามร้อย บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทร ทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม นะคะ ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะ พี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ จ้ะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งของเย็นวันพฤหัสเป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ๆค่ะ สมเด็จเก่ารายการที่หนึ่งจ้ะ ต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการที่สองเป็นพระซุ้มกอจ้ะ พระซุ้มกอรายการที่สองนะคะพี่ๆขาสองร้อยบาทจ้ะ หนึ่งองค์สองร้อยบาท สององค์สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่หลวงพ่อพรหมจ้ะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่ๆขารายการที่สามจ้ะ ต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เป็นเหรียญฉลุหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังค่ะ มีเลี่ยมขอบข้างนะคะพี่ๆขา ปีสองสี่หกเจ็ดจ้ะ หลังยันสี่นะคะพี่ๆขาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังจ้ะ เป็นเหรียญฉลุนะคะ ฉลุเลี่ยมขอบข้างจ้ะ รายการที่สี่นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าเป็นพระอาจารย์วันค่ะ หลวงปู่วันนะคะพี่ขาปีสองศูนย์ค่ะ สว่างแดนดินนะคะ สกลนครจ้ะ หลวงปู่วันค่ะ รายการที่ห้านะคะ ต่อไปเป็นรายการที่หกจ้ะ รายการที่หกเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจ้ะ ต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดเป็น เอ่อเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ หลวงปู่ทวดทะเลซุงนะคะพี่ขา รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ปีศูนย์แปดจ้ะ หลวงปู่ทวดทะเลซุงนะคะ รายการที่เจ็ดค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่แปดจ้ะ รายการที่แปดหลวงพ่อรวยวัดตะโกจ้ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะ รายการที่แปดจ้ะ ต่อไปรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าเป็นครูบาศรีวิชัยค่ะ ปีสองสี่แปดสองค่ะพี่ค่ะ ครูบาศรีวิชัยนะคะ รายการที่เก้าจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบเป็นสมเด็จพระเจ้าห้าพระองค์นะคะ ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจ้ะ สมเด็จพระเจ้าห้าพระองค์จ้ะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดเป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินค่ะ ทรงม้านะคะ เป็นรูปหล่อพระเจ้าตากสินทรงม้าจ้ะ พระบรมรูปทรงม้านะคะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจ้ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆขา สองร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ๆขาต่อไปรายการที่สิบสองค่ะ สิบสองเป็นเสือประหลัดขิกหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจ้ะ เป็นเสือประหลัดขิกหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะคะพี่ๆขา รายการที่สิบสองจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบสามค่ะ สิบสามเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจ้ะ เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะพี่ขามีตอกโค้ดจ้ะ เหรียญมีคราบการใช้งานนะคะ ปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจ้ะ รายการที่สิบสามค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่เป็นพระงั่งจ้ะ พระงั่งมหาเสน่ห์นะคะพี่พี่ขา ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยจ้ะ พระงั่งนะคะพี่ขา รายการที่สิบสี่ค่ะ ต่อไปรายการที่สิบห้าจ้ะ สิบห้าเป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่พี่ขา สมเด็จเก่านะคะ รายการที่สิบห้าจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ สิบหก หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จ้ะ ปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ รายการที่สิบหกจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ด เป็นเซียนแปะลงสีวัดศาลเจ้าค่ะพี่พี่ขา เหรียญเซียนแปะรุ่นหนึ่งนะคะ ปีหนึ่งเก้าค่ะพี่พี่ขา รายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสอง อุ้ย โทษทีค่ะพี่พี่ขา รายการที่สิบแปดค่ะ สิบแปด เป็นพระปิดตาหลวงปู่หมุนจ้ะ พระปิดตาหลวงปู่หมุนนะคะ พี่พี่ขารายการที่สิบแปดจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้า หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วจ้ะ รายการที่สิบเก้านะคะพี่พี่ขา ต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะ รายการสุดท้ายของเย็นวันนี้นะคะ เป็นพระพุทธชินราชพิมพ์ใบเสมาจ้ะ เป็นเนื้อชินนะคะพี่ขารายการที่ยี่สิบจ้ะ ชินราชพิมพ์ใบเสมานะคะ รายการที่ยี่สิบจ้ะ สองร้อยบาทค่ะพี่ขา หนึ่งองค์ สองร้อยบาท สององค์ สามร้อยบาทนะคะจ้ะ วันนี้ก็ครบแล้วทั้ง ยี่สิบ รายการนะคะพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม นะคะ ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะพี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม สำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ